A I Ư E O. A I Ư E O. Ka ki kư ke cô. Ka ki kư ke cô. Các em lợn cho thầy biết là chữ O là đi với từ mới nào đã học nào? Dạ thưa sensei, Oni-chan yamete kudasai ạ. Hả? Cái gì đó nữa? Tao bày cho bay mấy cái câu này khi nào đây? Bữa qua thầy đã bày cho các em là ghép một số chữ lại với nhau thì sẽ thành một từ có nghĩa. Ví dụ như là chữ y với lại chữ nư là đọc là y nự, có nghĩa là con chó. Vậy thầy mời bạn Vịt nào thử ghép chữ nào với chữ nào thành một từ có nghĩa nào bạn Vịt nào? Quá đơn giản luôn sensei ơi. OnlyFans ghép với Wibu là thành Oni-chan.
Vậy cả Wibu
OnlyFans với Oni-chan thành Oni-chan á.
<laughs>
OnlyFans hợp tác Wibu ra Oni-chan.
Này này, tao bày cho bay mấy cái này khi nào đó? Bay cứ học chừng chừng đâu vậy. Bữa nay học đến đây thôi nhá. Bài tập về nhà nhớ lo mà làm đấy nha, nghe chưa? Sensei, domo arigatou gozaimasu.
Helikopter, helikopter.
เหี้ยแม่งมาแล้วไอ้ปูไอ้เหี้ย
เกือบตายแล้วไอ้เหี้ย
มึงว่าแม่งตายยังวะ
กูไม่รู้ว่ะเดี๋ยวกูดูให้
เออไปส่องเลย เบาๆด้วยไอ้เหี้ย
กูว่าน่าจะไปแล้วนะ
มึงส่องซ้ายส่องขวา
เออกูว่าไปแล้วกูว่ามันน่าจะไปแล้วอ่ะ
เหี้ยอะไรออกเลยเนี่ย
น้องครับ มาดูวงพี่เล่นเหรอครับ
เปล่า มานั่งรอพ่อขี้
ระหว่างรอพ่อขี้ ให้ขอได้หนึ่งเพลง
ขออยู่เงียบ
กวนตีนเหรอครับ
ๆ พี่จะเอาไหมล่ะ
น้องครับ สะพานที่พี่ข้ามเนี่ยยังกว้างกว่าทางที่น้องเดิน พี่ไม่อยากมีเรื่อง
พี่ไม่อยากแต่ผมอยาก
เฮ้ย นักเลงเหรอ ฮะ อย่านักเลงขอร้อง
ตีแม่ง
มึงตีใคร
ผมมีไม้เหรอ
อย่า อย่า มึงอย่า
แทงแม่ง
มึงแทงใคร
ผมมีมีดเหรอ
ไปซะไป
วันนี้แหละมึงต้องโดนกู อีตาเคีย แม่งเก่งชิบหายเลย แบบนี้ต้องเรียกโกโจซาตคุงมาช่วยแล้ว โกโจซาตคุงช่วยด้วย Great Teacher โกโจซาตคุงมาแล้ว ยูจิเอ้ย มึงนี่มันจริง ต้นตะเคียนมันคำสาประดับ 80 สู้แบบนั้นมันจะชนะได้ยังไง สมกับเป็นโกโจซาตคุง แบบนี้ต้องใช้มุเกนจัดการสินะ นี่แหละคือลูกศิษย์อันดับหนึ่งของฉัน แม่งชิบหายเลย สู้กับต้นไม้มึงก็ไป DIY แล้วซื้อเลื่อยมาตัดสิวะ Great Teacher โกโจซาตคุง จ่ายค่าเลื่อยกูด้วย
Diam, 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 diam. Ini semua dari tadi Bapak jelaskan, ndak mau menghargai guru. Coba kamu sini maju jadi guru. Gantikan Bapak. Dari tadi ribut. Bisakah kamu jadi guru? Coba.
Oke, Nana. Simpan bukunya. Hari ini kita pulang.
Hey, Alien Man. Huh?
What is going on here? Oh!
Can you guys shut the f up? Yeah. Jesus Christ, shut up! What is going on? What you guys doing?
Can you be quiet? I'm trying to sleep.
Sigma boy, sigma boy, sigma boy. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy. Я такая, что ты добиваться будешь год. Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy. Каждая
I am Steve.
Apa? Ganti K-pop.
Levántense!
Love will never end, no. You'll always be a part of it. I'm part of you indefinitely. Boy, don't you know you can't escape? Ooh, darling, 'cause you'll always be my baby. And we'll linger on. Time can't erase the feeling this strong. No, you're never gonna shake me.
วันนี้เราจะมาเดินเข้าป่ากัน
และก่อนจะ
เงียบป่าเวลาเดินเข้าป่าเราจะต้องระวังสัตว์อันมีระวัง มึงทำอะไรลงไป
นี้ผมช่วยคุณนะ
เงียบ
นี่คุณฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ได้นะคะสัตว์ก็มีชีวิตจิตใจนะคะเดี๋ยวฉันจะแจ้งตำรวจมาจับ
เสื้อ
เธอเอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิปมา
เซเว่นสวัสดีครับจะกินอะไรดีครับ
KFC ครับ
มันเซเว่นมันไม่มี KFC ลูกค้ากูไม่เป็นอะไรวะสวัสดีครับ กินอะไรดีครับ
โอมากาเสะค่ะ
ไม่มี โอ้ยเซเว่น
จำได้ว่าเมื่อก่อนมาตอนป.4 ตอนที่เราสองคนได้ไปเล่นปากลี
ครูคะมีคนร้อง Skibidi Toilet ค่ะ
บอกให้หยุดร้อง ร้องเยอะเกินไปแล้ว
ครูครับมีคนมาเล่น Free Fire ในห้องครับ
เฮ้ย อย่าเล่นเกมในห้อง
ครูครับมีคนเล่น Skibidi Toilet แล้วตีลังกาฟาดหางครับ
อย่าเล่นกันในห้อง โยโย่เก็บ เฮ้ย บอกอย่าร้อง Skibidi
ผมรักสุขภาพครับ ผมรักขโมยครับ กระเป๋าเกิน
ใครทำข้อสอบเสร็จแล้วก็ลุกออกไปได้เลยนะครับ เริ่มทำข้อสอบได้
ทำเสร็จแล้วครับ
กูยังไม่ทันเขียนชื่อ
แป๊บหนึ่งกินทอดไข่ก่อน